สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นาอยู่ที่งานนวราตรีนะคะถนนสีลมค่ะบอกได้เลยว่างานแห่งนี้นะคะเป็นงานที่จัดขึ้นประจำทุกปีค่ะแล้วในวันนี้นะคะวันที่ 5 ตุลาคมค่ะก็จะมีการเฉลิมฉลองนะคะโดยการแห่พระแม่ค่ะเดี๋ยววันนี้นาจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะภาพบรรยากาศเต็มๆมาเลยค่ะ
ॐ नमो हिरण्यबाहवे हिरण्यवर्णाय हिरण्यरूपाय हिरण्यपतये अम्बिकापतय उमापतये पशुपतये नमो नमः।
นวราตรี หรือที่คนทั่วไปเรียกว่าพิธีแห่เจ้าแม่วัดแขก เป็นพิธีกรรมตามความเชื่อของชาวฮินดู ที่มีความเชื่อว่าในวันขึ้น 1-9 ค่ำเดือน 11 ของทุกปี พระแม่อุมาเทวี พระแม่ผู้ยิ่งใหญ่ในจักรวาล พร้อมเหล่าทวยเทพ จะเสด็จมาประทานพรให้แก่มนุษย์ และในวันสุดท้ายจะมีการแห่เทวรูปพระแม่อุมาเทวีออกจากวัด ให้ผู้ที่ศรัทธาได้กราบไหว้บูชาตามความเชื่อ ตลอดสองข้างทางของขบวนแห่จะมีการตั้งโต๊ะหมู่บูชา เพื่อประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อให้กับผู้ที่ร่วมงาน โดยแต่ละโต๊ะบูชา จะมีผู้ที่เป็นแกนนำอยู่อย่างน้อยหนึ่งคน โดยแกนนำในที่นี้จะทำหน้าที่คล้ายๆร่างทรงสวดบูชาทวยเทพ เมื่อโต๊ะหมู่บูชาถูกจัดเสร็จสิ้นอย่างสวยงามพร้อมแล้ว จะเริ่มการบูชาเทพเจ้า โดยผู้ทำพิธีสวดนำ มีคนในซุ้มอีก 2-3 คนคอยเป่าแตรสัง สั่นกระดิ่ง เพื่ออัญเชิญทวยเทพลงมาประทานพร สักพักผู้ที่เป็นแกนนำในการประกอบพิธี จะมีอาการคล้ายๆ ได้รับพลังจากเทพ และพร้อมจะส่งมอบพลังต่อให้แก่ผู้ที่ศรัทธา และเข้ามาบูชาทวยเทพด้วย แกนนำจะเดินมาหาผู้ที่มุงดูอยู่รอบๆนั้น และส่งต่อพลังโดยการจับไหล่และสวดถ่ายทอดพลัง ผู้ที่ได้รับการสวดก็จะแสดงอาการเหมือนกับได้รับพลังของเทพ ส่วนมากจะสั่นและกรีดร้อง เพื่อปลดปล่อยพลังที่ได้รับมาอย่างมากมาย สักพัก เมื่อพลังงานส่วนเกินถูกระบายออกมาจนหมด ทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ ทั้งหมดนี้ หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องหลอกลวง แกล้งทำเป็นเทพมาเข้าสิง แต่มองแล้วเขาตั้งใจทำโดยไม่รู้ตัว ไม่ได้ตั้งใจจะหลอกลวง ทำเพื่อเป็นการปลุกขวัญและกำลังใจในชีวิตให้กับตัวเอง คล้ายๆ การสะกดจิตตัวเอง ให้มีพลังและเข้มแข็ง หากใครได้มีโอกาสเข้ามา น่าจะเข้าใจถึงการเรียกพลังแฝงในใจของตัวเองออกมา
อยากถามนิดนึงค่ะว่าใครเป็นคนที่จัดตั้งซุ้มแห่งนี้คะ
อ๋อตัวพี่แล้วก็พวกน้องๆเพื่อนๆพี่ๆร่วมกันช่วยกันทำนะคะ
ไม่ทราบว่ามาทุกปีหรือเปล่าคะ
อ๋อปีนี้เป็นปีแรกเลยค่ะ
ถามว่าทำไมถึงได้มางานแห่งนี้คะเพราะว่าคนก็เยอะมากเลยและซุ้มก็สวยมากด้วย
เพราะว่าพวกเราก็มีจิตมีความศรัทธานะคะพระแม่องค์ศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ปกติเคยขอพรอะไรไหมคะ
เคยขอพร
แล้วได้ผลไหมคะ
ได้ค่ะ
แล้วเคยอธิษฐานอะไรไปไหมคะ
เคยค่ะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตร่ำรวยเงินทองการงานรุ่งเรืองค่ะ
มาแล้วชีวิตเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆอยู่ที่ความเชื่อเนาะแต่น้ำศรัทธาก็เลยประสบความสำเร็จ
ก็ในวงการศรัทธาเขาก็เรียกกันแม่พระเพลิงนะคะ
อยากถามคุณนิดนึงนะคะคุณแม่มาที่นี่เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วคะ
ปีที่จะ20 ไปปลาย30 ปีได้แล้วมั้งคะ
เกือบ30 ปีแล้วสำหรับงานที่นี่นะคะ
ค่ะ
ถามคุณแม่นิดนึงว่าคุณแม่มีความศรัทธาในองค์เทพองค์ไหนบ้างคะ
จะเป็นใครอื่นก็ไม่ได้ก็ต้องเป็นพระศรีมหาอุมาเทวีค่ะเป็นอะไรที่คนไทยศรัทธาท่านนะคะ
สำหรับงานแห่งนี้นะคุณแม่คิดว่ามีความเชื่อว่าทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปไหมคะ
อยู่ที่ความตั้งมั่นของแต่ละคนนะคะถ้าเราเป็นคนที่มีความศรัทธาโดยที่ไม่งมงายนะคะเราเป็นศรัทธาที่มีสติแล้วก็เป็นศรัทธาที่ไม่เคลือบแฝงกับการพาณิชย์ในพระนามของเทวดานะคะเราก็จะได้พรแห่งพระองค์ค่ะ
คุณแม่ฝากถึงผู้ชมทางบ้านนะคะที่ศรัทธาแล้วงมงายมากเกินไปหรือว่าศรัทธาอย่างไรให้อยู่ในความพอดีค่ะ
ศรัทธาเนี่ยนะคะเราต้องศรัทธาในพระนามกับศรัทธาในมูรตินะคะมูรติหมายถึงเทวรูปของพระองค์ท่านนะคะอย่าศรัทธาในตัวบุคคลค่ะเพราะศรัทธาในตัวบุคคลยึดติดกับตัวบุคคลยึดติดกับสถานที่ก็จะนำมาซึ่งให้เราเนี่ยเกิดความไขว้เขวกับศรัทธาที่เรามีกับพระมารดานะคะมิฉะนั้นกระแสอะไรก็กระแสนั้นกระแสลมปากคนเนี่ย สร้างมาซึ่งความงมงายมากกว่าคำว่าศรัทธาค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่คือบรรยากาศในงานนวราตรีประจำปี 2014 หรือปี 2557 นะขอให้โชคดีมีชัยทุกคนค่ะวันนี้นาลาไปแล้วสวัสดีค่ะ